ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์แบงค์จัดให้
วันที่ สาม พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้อัด สามเจ็ด เจาะ สามสอง สามหก สามแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ และ เจ็ดห้า ชุด สาม ตัว สองสามเจ็ด และ ศูนย์เจ็ดห้า
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์แบงค์จัดให้
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ